เสียงเครื่องยนต์ดังครืดอยู่หน้าบ้านไม้สองชั้นกลางหมู่บ้าน เมื่อสุรชัยชายวัย30ต้นๆขับมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีแดงฝุ่นจับแน่นมาจอดหน้าบ้านไม้ของแม่ที่ติดอยู่ทุ่งนา เขาลงจากรถอย่างอ่อนแรงเหมือนคนเพิ่งกลับจากที่ไกลและเหนื่อยจนหมดแรงจะพูด มาถึงแล้วบอสุรชัย เสียงแม่ถามด้วยความแปลกใจเพราะลูกชายคนนี้หายไปหลายเดือนหลังจากออกจากรับจ้างอยู่ในตัวอำเภอไม่โทรกลับไม่ส่งข่าวใดเลย มาครับแม่งานมันเยอะหลาย เขายิ้มอ่อนๆแต่สายตาแปลกๆคล้ายคนไม่ได้นอนมาหลายวันผิวคล้ำซีดผิดปกติ แม่มองลูกด้วยสายตาไม่ค่อยสบายใจนักแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรแค่ดีใจที่เห็นกลับมาบ้าน บ้านหลังนี้อยู่ห่างจากถนนใหญ่เกือบกิโลเมตร ข้างหลังเป็นป่ามันกับสระน้ำเก่าๆที่ชาวบ้านเรียกกันว่าสระยายคำว่ากันว่าในนั้นเคยมีคนจมน้ำตายอยู่หลายศพส่วนใหญ่เป็นคนเมาที่เดินกลับบ้านกลางคืนแล้วพลัดตกน้ำ สุรชัยกินข้าวกับแม่เงียบๆไม่พูดไม่จากับใครมากนักตอนกลางคืนเขาออกไปนั่งหลังบ้านมองไปทางสระน้ำอยู่บ่อยๆบางคืนแม่แอบเห็นลูกชายยืนคุยอยู่คนเดียวข้างรั้วเหมือนมีใครอยู่ตรงนั้นทั้งที่ไม่มีใครเลย คืนหนึ่งแม่เดินออกไปดูเพราะสงสัยเห็นลูกชายยืนพนมมือพูดเบาๆเหมือนขอเข้ามาอะไรบางอย่าง สุรชัยเอ็งคุยกับใครลูก สุรชัยหันมาช้าๆแล้วตอบเสียงเรียบ ผมคุยกับเพื่อนเขาตายอยู่ตรงนี้ แม่สะดุ้ง เพื่อนไหนของเอ็ง เพื่อนผมคนที่ไปเผาศพเมื่อเดือนที่แล้วนั่นแหละ แม่ถึงกับขนลุกเพราะเดือนก่อนจริงๆมีงานศพของหนุ่มคนหนึ่งชื่อศักดิ์ตายเพราะรถชนขณะขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากดื่มเหล้าที่ตลาด งานนั้นสุรชัยก็ไปร่วม แต่หลังจากวันเผาศพนั่นเอง สุรชัยก็หายไปเลยไม่มีใครติดต่อได้ จนมาวันนี้ที่ได้กลับมาแบบไม่บอกล่วงหน้า หลังจากคืนนั้นสุรชัยเริ่มมีอาการแปลกๆมากขึ้น เขาจะต้องตื่นตี 2เดินออกจากบ้านไปทางสระน้ำทุกคืนแม่ตามไปเรียกเขาก็จะบอกว่า ผมไปหาเพื่อนครับแม่เขาเรียก เสียงเรียกที่ว่านั้นไม่มีใครได้ยินนอกจากสุรชัย วันต่อมามีเพื่อนบ้านมาบอกแม่ว่าเห็นสุรชัยเดินอยู่ริมสระตอนตี 3สวมเสื้อสีเทาเปื้อนโคลนเหมือนคนตกน้ำแต่พอเดินเข้าไปดูไกลๆเขาก็หายไปเฉยๆ แม่ไม่เชื่อพูดกับเพื่อนบ้านว่า สุรชัยอยู่บ้านกับฉันเมื่อคืนเขาไม่ออกไปไหนหรอก แต่พอหันมาดูลูกชายในเช้าวันนั้นกลับเห็นรอยโคลนเปื้อนอยู่เต็มขากางเกงของเขาจริงๆ หลายคนในหมู่บ้านเริ่มพูดกันว่าสุรชัยอาจโดนผีหลอกหรือมีอะไรบางอย่างตามกลับมาจากงานศพศักดิ์ แต่ที่น่าขนลุกที่สุดคือวันที่มีรถกระบะคันหนึ่งเข้ามาจอดหน้าบ้านแม่สุรชัย ชายสองคนลงมาจากรถแต่งตัวเหมือนคนทำงานในอำเภอ เขาเดินมาถามว่า ขอโทษครับที่นี่บ้านคุณแม่ของสุรชัยใช่ไหมครับ แม่พยักหน้า ใช่ค่ะเขาอยู่ในบ้านมีอะไรหรือคะ ชายคนนั้นหน้าเสียแล้วพูดเสียงเบาๆว่า คุณแม่ครับ สุรชัยเสียชีวิตเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนครับรถชนตายที่ทางโค้งก่อนถึงตลาดใหญ่ แม่อ้าปากค้างหันไปมองลูกชายที่นั่งอยู่ในบ้านกำลังดื่มน้ำชาอยู่ตรงโต๊ะ เขาหันมาสบตาแม่แล้วยิ้มเหมือนจะบอกว่าไม่ต้องห่วง แม่แทบเป็นลมแต่พอหันกลับไปหาชายสองคนนั้นทั้งคู่ก็ยังยืนยัน เรามีหลักฐานครับศพเขาอยู่ในห้องเย็นรอญาติไปรับเรายืนยันจากบัตรประชาชนแน่ชัด แม่วิ่งกลับเข้าบ้าน สุรชัยสุรชัย ไม่มีเสียงตอบมีเพียงเก้าอี้โยกเบาๆเหมือนคนที่เพิ่งลุกจากไป แม่วิ่งออกไปนอกบ้านร้องเรียกให้เพื่อนบ้านมาช่วย พอกลับเข้ามาอีกทีแก้วน้ำบนโต๊ะล้มแตกแล้วพื้นตรงนั้นมีรอยเท้าเปียกๆเป็นทางเดินไปจนถึงหลังบ้าน แล้วจางหายไปตรงทางสระน้ำ คืนต่อมาชาวบ้านหลายคนได้ยินเสียงเครื่องมอเตอร์ไซค์ขี่วนรอบหมู่บ้าน เสียงคล้ายเวฟแดงของสุรชัยไม่มีผิดแต่ไม่มีใครเห็นคนขี่ บางคนกล้าดูจากหน้าต่างเห็นรถขี่ผ่านช้าๆแล้วหายไปตรงทางเข้าป่ามัน หลังจากเหตุการณ์นั้นแม่สุรชัยก็เริ่มป่วยไม่ยอมออกจากบ้านเลยมีคนมาซื้อของช่วยเอาข้าวของมาให้เพราะบ้านแกอยู่ลึก อยู่มาคืนหนึ่งเสียงรถเวฟแดงกลับมาดังอีกครั้ง คราวนี้ดังอยู่หน้าบ้านแม่สุรชัย เสียงเครื่องดับแล้วมีเสียงเคาะประตู แม่ เปิดประตูให้ผมหน่อย แม่ แม่ร้องไห้ สุรชัยลูกตายแล้วไปให้สงบเถอะลูกอย่ากลับมาอีกเลย เสียงนั้นเงียบไปพักหนึ่งก่อนตอบกลับมาเบาๆผมยังไม่ตายแม่ผมยังอยู่ตรงนี้ หลังคืนนั้นไม่มีใครเห็นแม่สุรชัยอีกเลย บ้านไม้หลังนั้นถูกปิดตายหญ้าขึ้นรก จนผ่านไปเกือบเดือน เมื่อชาวบ้านเข้าไปดูเห็นมอเตอร์ไซค์เวฟแดงของสุรชัยจอดอยู่ข้างบ้านมีคราบสนิมขึ้นทั้งคันเหมือนจอดมานานหลายปี แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนหนาวเยือกคือที่เบาะรถนั้นมีคราบโคลนและรอยนิ้วมือเปื้อนน้ำเหมือนมีใครเพิ่งจับมันเมื่อไม่นานมานี้ หลังจากวันนั้นทุกคืนวันพระเต็มดวงคนในหมู่บ้านจะได้ยินเสียงเครื่องเวฟแดงขี่ผ่านทุ่งนาเสียงหัวเราะแหบพาของชายหนุ่มดังแว่ว ผมยังไม่ตาย บางคนที่กล้าเดินทางคืนนั้นบอกว่ามีคนขี่มอเตอร์ไซค์สวนมาใส่หมวกกันน็อกเต็มใบแต่พอรถสวนกันกลับไม่มีเงาเลย มีเพียงกลิ่นโคลนเฉนๆเหมือนกลิ่นจากสระน้ำเก่าลอยตามลมมาเท่านั้น หลังจากเสียงมอเตอร์ไซค์เวฟแดงวนเวียนอยู่ในบ้านทุกคืนชาวบ้านต่างก็เริ่มหวาดผวาไม่มีใครกล้าออกจากบ้านหลังพระอาทิตย์ตกเพราะต่างคนต่างได้ยินเสียงนั้นเสียงเครื่องที่ไม่ดังเกินไปแต่ลากยาวจนขนลุกพร้อมเสียงหัวเราะเบาๆคล้ายคนแกล้งหรือไม่ก็เรียกให้ใครบางคนออกมาดู คนเฒ่าคนแก่ก็เริ่มพูดกันว่า สุรชัยมันยังไม่ไปไหนดอกมันยังติดอยู่ตรงสระนั่นแหละ จนกระทั่งวันหนึ่ง ผู้ใหญ่สนหัวหน้าหมู่บ้านตัดสินใจให้คนไปดูที่สระยายคำเพื่อพิสูจน์ให้แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นพ่อแม่สุรชัยก็หายไปด้วยโดยไม่มีร่องรอยจะอยู่ก็ไม่อยู่จะตายก็ไม่มีศพ บ่ได้การแล้วถ้าเฮาปล่อยไว้ผีสุรชัยมันสิมาหลอกเบิดหมู่บ้านแน่ๆผู้ใหญ่สนพูดกับชาวบ้านนับ10 คนที่มาช่วยถือจอบถือเสียม พวกเขาเตรียมขุดข้างสระเพราะตรงนั้นมีรอยล้อรถมอเตอร์ไซค์เก่าๆฝังไว้ในดินและยังมีรอยเท้าเปื้อนโคลนเหมือนมีคนย่ำน้ำขึ้นมาไม่นาน เช้าวันนั้น อากาศขรึมฝนตั้งเขา ชาวบ้านเริ่มขุดลงตรงริมสระ ขุดไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเสียงจอบของลุงทิศแสงก็สะดุดกับอะไรบางอย่างแข็งๆไอ้ มันคืออีหยังนี่ ลุงแสงร้องเรียกผู้ใหญ่สนที่ยืนอยู่ไกลๆ พอขุดต่ออีกนิดสิ่งที่โผล่ขึ้นมาคือหมวกกันน็อกสีเทาเปื้อนโคลนสภาพแตกคลึงเหมือนผ่านการกระแทกอย่างแรง ผู้ใหญ่สนหน้าซีด หมวกของสุรชัย ทุกคนหยุดนิ่งไม่มีใครกล้าแตะต้อง พอขุดต่ออีกไม่กี่จอบคราวนี้กลิ่นเหม็นเน่าลอยขึ้นมาจากหลุมอย่างรุนแรง ทุกคนพากันเอามือปิดจมูกเหม็นคือขี้นี่เพราะกลิ่นนั้นมันไม่ใช่กลิ่นคนหรือปลาตาย มันคือกลิ่นเนื้อเน่ากลิ่นศพชัดๆพ่อพ่ออย่าขุดเอิ้นตำรวจด่วน ผู้ใหญ่สนสั่งเสียงสั่นตอนนั้นทุกคนเริ่มรู้แล้วว่าสิ่งที่อยู่ตรงนั้นไม่ใช่แค่หมวก ตำรวจมาถึงตอนบ่ายพวกเขาขุดหลุมต่อจนเจอซากมอเตอร์ไซค์เวฟแดงฝังอยู่ในดินอย่างแปลกประหลาด รถทั้งคันยุบพับมีรอยบุบตรงคอรถคล้ายโดนชนอย่างแรง แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องอาเจียนคือใต้รถนั้นมีโครงกระดูกคนครบทั้งร่าง เสื้อสีเทาที่เหลือแต่เศษผ้าที่อยู่ตามซี่โครงยังเห็นได้ชัด และในกระเป๋ากางเกงยีนที่ขาดหลุดลุ่ยยังมีบัตรประชาชนชื่อสุรชัย ทุกคนตกตะลึงไม่มีใครพูดออกมาได้สักคำ เพราะศพของสุรชัยอยู่ตรงนี้มันฝังอยู่ริมสระยายคำตลอดมา ตำรวจนำศพขึ้นมาตรวจสอบยืนยันว่า เป็นสุรชัยจริงๆจากไฟล์และเอกสารในกระเป๋า เรื่องนี้กลายเป็นข่าวในท้องถิ่นอยู่หลายวัน แต่ที่แปลกกว่าคือ ไม่มีใครพบศพของแม่สุรชัยเลยแม้แต่เงา วันนั้นตอนขุดเสร็จชาวบ้านหลายคนยังพูดกันว่าพอรถของตำรวจขับออกจากหมู่บ้าน มีคนเห็นผู้หญิงแก่เดินตามอยู่ริมทางดินสวมผ้าถุงสีเข้มเหมือนแม่สุรชัยไม่มีผิด แต่พอรถเลี้ยวออกจากหมู่บ้านเธอก็หายไปเฉยๆ หลังจากฝังศพสุรชัยใหม่ที่วัดในหมู่บ้าน ทุกคนคิดว่าความหลอนจะหมดลง แต่คืนนั้นเอง เสียงเครื่องเวฟแดงก็ดังขึ้นอีกคราวนี้มันมาจากหลังวัด พระลูกวัดที่นอนอยู่ในกุฏิเล่าว่า ได้ยินเสียงรถวิ่งรอบเมรุ3 รอบแล้วเงียบไป ก่อนจะมีเสียงผู้ชายเบาๆเหมือนกระซิบข้างหู แม่ ผมมารับแล้วครับ เช้ามาพระออกไปดูเห็นรอยล้อรถมอเตอร์ไซค์เป็นวงรอบเมรุอย่างชัดเจน แต่รอยนั้นไม่ใช่รอยแห้งบนดิน มันเป็นรอยเปียกเหมือนเพิ่งย่ำน้ำโคลนมาทั้งที่เมื่อคืนไม่มีฝนตกเลย หลังจากวันนั้นหมู่บ้านเงียบสงัดไม่มีใครได้ยินเสียงเครื่องเวฟแดงอีกเลย แต่คนแก่บางคนยังเล่าว่า ตอนพระสวดตอนเช้ามืดจะได้ยินเสียงคนพูดกันเบาๆจากตรงสระน้ำเหมือนสองแม่ลูกนั่งคุยกัน ผ่านไปหลายเดือนหมู่บ้านเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ จนวันหนึ่งผู้ใหญ่สนได้รับโทรศัพท์จากสถานีตำรวจอำเภอ ฮัลโหลผู้ใหญ่ครับเราได้รายงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับอุบัติเหตุสุรชัย ว่าไงล่ะ คืนที่เขาเสียมันมีคนเจอรถตกลงคลองใกล้ตลาดแต่ตอนนั้นฝนตกหนักศพที่เจอก็ไม่สมบูรณ์ เราเลยเข้าใจผิดว่าเป็นสุรชัย ทั้งที่ตอนนั้นสุรชัยอาจยังไม่ตาย ผู้ใหญ่สนเงียบงัน หมายความว่าศพที่อยู่ในห้องเย็นวันนั้นไม่ใช่สุรชัย ใช่ครับเราเพิ่งรู้จากผล DNA ผู้ใหญ่สนยืนนิ่งมือเย็นเฉียบความจริงเหมือนถูกเปิดเผยอีกครั้ง คืนที่สุรชัยกลับมาหาแม่เขายังมีชีวิตอยู่จริงๆและเขาอาจจะเดินกลับมาหาแม่ในสภาพบาดเจ็บก่อนจะสิ้นใจอยู่ริมสระน้ำโดยไม่มีใครรู้ แม่สุรชัยก็อาจจะรู้แต่ไม่กล้าบอกใครเธอคงฝังลูกไว้ตรงนั้นด้วยน้ำมือของตัวเอง เรื่องมันจึงถึงวันนั้นวันที่สุรชัยยังไม่ตาย หลังจากวันนั้นสระยายคำถูกถมกบไม่มีใครกล้าไปใกล้อีกเลย แต่ทุกคืนวันพระจะมีคนได้ยินเสียงเครื่องเวฟแดงวิ่งผ่านทางลูกรังข้างวัดพร้อมเสียงผู้หญิงพูดเบาๆว่า กลับบ้านเถอะลูก และเสียงชายหนุ่มตอบกลับว่า ผมยังไม่ตายแม่ น้ำเสียงนั้นเบาเหมือนสายลมแต่เย็นจนถึงกระดูก คืนนั้นเป็นคืนเดือนดับฟ้าปิดสนิทลมพัดเบาๆผ่านยอดไม้หลังวัดเสียงสุนัขเห่าหอนเป็นจังหวะเหมือนมีคนเดินอยู่ตรงทางสระยายคำ พระที่อยู่วัดเล่าว่า เวลาประมาณตี 3ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้ากุฏิเสียงเครื่องเงียบไปแล้วมีคนเรียกเบาๆ หลวงพ่อ ผมเอาของมาฝากให้แม่ครับ เสียงนั้นเบาและแผ่วเหมือนลอยมากับลมพระไม่กล้าเปิดประตู จนเช้าออกมาดู เห็นดอกไม้จันทร์วางอยู่หน้ากุฏิดอกนั้นเปียกชุ่มเหมือนเพิ่งแช่น้ำมาก่อน หลวงพ่อเอาไปไว้บนโต๊ะบูชาหน้าพระประธานแต่ในตอนค่ำวันถัดมาดอกไม้นั้นกลับหายไปเอง วันรุ่งขึ้นผู้ใหญ่สนกับพระออกไปดูที่สระอีกครั้ง ทั้งสองยืนมองตรงขอบน้ำที่นิ่งสนิทแล้วจู่ๆฟองอากาศก็ผุดขึ้นเป็นวงคล้ายมีบางสิ่งอยู่ใต้ผืนน้ำนั้น หลวงพ่อ เห็นบ่ ผู้ใหญ่สวนกระเซบพระพยักหน้าช้าๆแล้วพูดแผ่วเบา เขายังอยู่แต่เขาไม่ทุกข์แล้ว ผู้ใหญ่สนถามต่อ หมายความว่า หลวงพ่อเพียงมองไปในน้ำแล้วพูดช้าๆว่า แม่กับลูกเขากลับไปด้วยกันแล้ว หลังจากวันนั้นไม่มีใครได้ยินเสียงเวฟแดงอีกเลย ไม่มีเสียงหัวเราะหรือเสียงเรียกชื่อใครอีก แต่พอถึงวันครบรอบ1 ปีของเหตุการณ์นั้นตอนตี 2 กว่าๆชาวบ้านบางคนที่ขับรถผ่านทางสายยายคำ บอกว่าเห็นคนสองคนนั่งอยู่ริมสระ ผู้ชายสวมเสื้อสีเทาเปื้อนโคลนกับหญิงแก่ในผ้าถุงสีเข้ม ทั้งคู่หันมายิ้มช้าๆแล้วหายไปในอากาศพร้อมเสียงเครื่องเวฟที่ค่อยๆเบาลงเหมือนลับหายไปในทุ่งนา หลังจากนั้นสระยายคำเงียบสงัดตลอดมาไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แต่บางคืนถ้าลมพัดแรงพอจะมีเสียงแว่วออกมาจากในความมืดว่า แม่ผมยังไม่ตาย เสียงนั้นเบาจนแทบไม่ได้ยินแต่ใครก็ตามที่ได้ยินต่างพูดเหมือนกันว่า มันไม่ใช่เสียงของคนเป็น เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ สุรชัยยังไม่ตาย ขอบพระคุณครับ